ำเองไม่ได้ พูดจริงๆนะพระนี่ไม่มีสิทธิ์ไปเที่ยวไปขอนะ เอาจริงๆเนี่ย ไม่มีสิทธิ์เอ่ยปากโยมช่วยกฐินมาทอดที่วัดให้หน่อยนะ ไม่ได้เลยนะ เป๊ะๆเลย บอกตรงๆนะ อันนี้คือพระเจ้ากำหนดเลยห้ามพระไปขอ อย่ากำหนดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เลย พระนี่ห้ามไปยุ่ง โยมมีหน้าที่เอามาทอดแล้วก็รับ ถ้าตามจริงๆนะ ใครมาจองก่อน คนนั้นก็พระก็รับของคนนั้นเลย จะมาเลือกว่าคนนั้นคนนี้ เฮ้ย คนนั้น คนนั้นดีนะ เอามาได้เยอะนะ ไปคิดนี่ไม่ได้เลย ใครมาถึงก่อนรับก่อน เป็นอย่างนั้นถ้าตามจริงๆ ตามวินัยจริงๆ ที่พระเจ้าบัญญัติเอาไว้ พระนี่ไม่มีสิทธิ์ไปขอ จำเลยนะโยมนะ ส่วนพระจะอยู่ในวัดกี่รูป จะรูปเดียว สี่รูป ห้ารูป รับได้ทั้งนั้น ไม่ได้จำกัดเจาะ